บรรยากาศชั่วโมงสุดท้ายของการแข่งรถ 10 ชั่วโมง Thailand 10 Hour Endurance Race รถแข่งของทีม Rookie Racing ได้แก่ ORC Rookie GR86 CNF Fuel Concept และ CP Rookie Prius CNF HEV GR Concept เข้ามาสวิตครั้งสุดท้าย ส่วนรถพลังงานไฮโดรเจน ORC Rookie GR Corolla H2 Concept ก็ออกไปวิ่งในช่วงสุดท้ายเช่นกัน โตโยต้ามุ่งนำเสนอทางเลือกด้านพลังงานที่หลากหลาย เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ผ่านการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ต ทีม Rookie Racing เข้าร่วมแข่งในรายการ Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy 2023 หรือว่า Thailand 10 Hour Endurance Race ด้วยรถ 3 คัน ORC Rookie GR Corolla H2 Concept คันนี้เป็นไฮโดรเจน MORIZO หรือคุณอากิโอโตโยดะ ประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น ลงแข่งขันด้วย Corolla H2 Concept ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจน ORC Rookie GR86 CNF Fuel Concept และรุ่นล่าสุด CP Rookie Prius CNF HEV GR Concept ต้อนรับนักแข่งท่านใหม่ คุณขจร เจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททูริสซิ่งจำกัด Prius ปรับปรุงสมรรถนะด้านขับขี่เพิ่มขึ้น 25% เมื่อเทียบกับรุ่นมาตรฐานที่จำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น ระบบจัดการการใช้ไฟฟ้าที่มีการปรับปรุงใหม่สำหรับการแข่งขันพร้อมเพิ่มระบบควบคุมการเบรก oil cooler สำหรับระบายความร้อนของมอเตอร์ เพิ่มระบบระบายความร้อนสำหรับแบตเตอรี่และ PCU เพิ่มชิ้นส่วนปรับปรุงแอโรไดนามิกสปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์ด้านท้ายขนาดใหญ่แบบ GT Wing แข่งครบ 10 ชั่วโมง ORC Rookie GR Corolla H2 Concept เครื่องยนต์ไฮโดรเจน ลงแข่งขันทั้งหมด 161 รอบ มีการดับเครื่องตามแผนประมาณ 2 ชั่วโมง คลาส D2 อันดับรวมอยู่ที่ 55 และอันดับในคลาสจบที่ 8 และยังได้ชมการเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเป็นปีที่ 2 สถานีเติมไฮโดรเจนแบบเคลื่อนที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาที่บุรีรัมย์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั้นส่งมาจากจังหวัดระยองมาที่บุรีรัมย์ไฮโดรเจนบางส่วนผลิตจากก๊าซชีวภาพที่เกิดจากมูลไก่ในฟาร์มของ CP ขั้นตอนการเติมเชื้อเพลิงใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเขาวิ่งได้ราว 10 รอบสนามต่อการเติมไฮโดรเจน 1 ครั้ง ด้านซ้ายจะมีเจ้าหน้าที่เติมไฮโดรเจนและอีกท่านหนึ่งเตรียมพร้อมควบคุมเครื่องดับเพลิง เจ้าหน้าที่เป่าลมเย็นให้แก่คนขับ เจ้าหน้าที่เปิดประตูท้ายเพื่อถ่ายเทอากาศจากภายนอกเข้าในตัวรถ ORC Rookie GR86 CNF Fuel Concept Class D2 วิ่งได้ทั้งหมด 289 รอบ อันดับรวมอยู่ที่ 4 และอันดับในคลาสจบที่ 4 เช่นเดียวกัน CP Rookie Prius CNF HEV GR Concept Class D2 วิ่ง 272 รอบ จบอันดับรวมที่ 11 และอันดับในคลาสจบที่ 6 หลังจบการแข่งขันมิสเตอร์อากิโอโตโยดะกล่าวว่าจุดประสงค์ในการร่วมการแข่งขันครั้งนี้เพื่อนำเสนอรถยนต์ไฮโดรเจนและไฮบริดให้เป็นอีกทางเลือกสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน รู้สึกภูมิใจที่ชาวไทยให้การต้อนรับ เรากำลังทำงานร่วมกับ CP Group ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศไทย โดยอาศัยความเชี่ยวชาญของทั้งสองบริษัท